เมื่อกี้ถามเรื่องใจมาจากไหน ถูกไหมล่ะ ที่ไปที่มาของใจ แต่เราเริ่มต้นด้วยการว่าพระ เอ่อ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังช่วยเราไม่ได้ ทุกเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เรื่องออกจากโลกใบนี้ ถูกไหม เรื่องที่จะพ้นจากวัฏฏะวน วัฏทุกข์วัฏสงสาร เรื่องที่ ที่มนุษย์เสวยอยู่ทุกวันนี้ เอ่อ สุขสุขทุกทุกข์ ที่เสวยอยู่กับโลกสมมติเนี่ย เออ ทำไมพระพุทธองค์รู้ รู้อยู่ แต่พระองค์ก็ยังช่วยเราไม่ได้ มีแต่บอก พระองค์มีแต่ทรงบอกไว้ ช่วยไม่ได้ แล้วเราหนูกำลังถาม เราก็เลยถามกันว่าทำไม ทำไมท่านถึงช่วยเราไม่ได้ เออ หนู เพราะเราก็ตอบกันแล้ว บอกกันแล้ว ว่าทำไมช่วยไม่ได้ก็เพราะว่า เออ มันเป็นเรื่องของการต้องขัดใจ ถูกไหมคะ เพราะมันเรื่องขัดใจแล้วทีนี้ใจเนี่ย อ่า ใจใครใจมันไม่สามารถจะขัดให้กันได้ เพราะเป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง มัน มัน มันเป็นอารมณ์อะ อารมณ์มันไม่มีตัวมีตน มันเป็น มันเป็นอนัตตา ฮะ แล้วก็เป็นธรรม สรุปแล้วก็คือธรรมชาตินั่นแหละ ถ้า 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 ถ้าท่านช่วยเราได้ ท่านก็ช่วยไปแล้ว แต่นี้ช่วยไม่ได้ ก็ แต่ท่านแนะนำเราได้ แล้วนี่แม่ก็ หนู หนูก็สงสัยเลยถามแล้วใจมาจากไหน แล้วต้น ต้นตระกูลของใจมันมาจากไหน สาเหตุใจมาจากไหน เอ่อ หนู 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 หนูซักขนาดนี้ แม่ก็เลยว่า เฮ้ย เห็นไหม แม่บอกแล้ว ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ย เขาปฏิบัติปฏิบัติไปแล้วเขา เขาจะมีข้อสงสัยได้ลึกซึ้ง งั้นเราต้อง เราต้องตอบเขาได้ ต้องบอกเขาได้ แม่ก็เลยต้องบอกหนูนี่แหละว่าใจมาจากธรรมชาติ ถ้าบอกธรรมชาติแล้วหนูก็ยัง ก็ยังต้องแคลงใจอยู่ดีนะ แม่ก็เลยต้องหาเหตุหาผล จะบอกหนูล่ะทีนี้ ว่าคำว่าแม่ก็บอกว่าใจมาจากธรรมชาติ มาจากพลังอย่างหนึ่งของธรรมชาติ อืม แล้วก็พอมันรวมตัวกัน ใจดวงนี้มันเป็นหนึ่ง แต่ทีนี้ใจเนี่ยมันจะมีสาขาของมันโดยธรรมชาติอีกแหละ ถ้ามีใจมันต้องมีสิ่งนี้มากับมัน ก็คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี่ มันก็เพราะนั้นเราเวลานี้เราพูดเรื่องใจ ถามเรื่องใจก็เลยพูดแต่ใจเฉยๆ แต่จริงๆก็ดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณ หรือขันธ์ห้านั่นแหละ ตัวนี้แหละ ตัวที่มันพามนุษย์เกิดแก่เก็บตาย ขันธ์ห้าตัวนี้แหละ อ่า แต่ถ้าแหล่งเก็บ เก็บทุกข์ เก็บปัญหา เก็บความไม่ดี มันก็มีแหล่งเก็บ อ่า ตัวก็คือแหล่งสังขารตัวคิดตัวปรุง หรือสังขารจิต แต่สรุปแล้ว ถ้ารวมยอด ถ้าใจไม่หลงโลกสักอย่างไม่อุปทานสักอย่าง จิตก็ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้บันทึกไม่ได้สะสมบาปกับบุญเพราะนั้นบาปบุญก็เกิดจากใจอยู่ดีใจเป็นผู้ก่อบาปก่อบุญใจเป็นผู้หลงโลกเป็นผู้ยุอุปทานใจมีอวิชชาใจเป็นใจ อ่ะเขาเรียกว่าใจใจเป็นอวิชชานะเนาะใจกิเลสใจมารใจธรรมชาตินี่ถ้าใจธรรมชาติจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ เป็นเป็นอย่างนี้แหละจ้ะเป็นพวกนี้แหละเป็นพวกที่เอ่อสร้างแต่ความชั่วสร้างแต่กรรมดำสร้างแต่สิ่งที่ ที่จะเป็นโทษ ทั้งทั้งตนและผู้อื่นโดยที่ไม่รู้ตราบใดที่พระที่ไม่ศึกษาพระสัทธรรมคำสอนตราบใดที่ ที่ไม่สนใจพระพระพระศาสนาที่ยังคงอยู่ก็จะ ก็จะทำเป็น ก็จะเป็นธรรมชาติ ทั้งทั้งที่พระศาสนามีแล้วสองพันเอ่อยังเหลือสองพันกว่าปีก็ไม่ใฝ่หาไม่ใฝ่ธรรมไม่ดิ้นรนไม่ไขว่คว้า ปล่อยไปตามธรรมชาตินี่ไงธรรมชาติมันแรงไหมทีนี้มันเก่งไหมจ้ะเพราะอะไรเพราะใจมันแข็งไงใจมันดื้อใจมันด้านใจมันยึดใจมันมีอุปทานพระพุทธองค์ถึงช่วยไม่ได้พระพุทธองค์ได้แต่บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเองจะเวียนว่ายตายเกิดนะเองจะไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตายนะเองจะหมุนเวียนอยู่ในสามโลกนะทำไมถึงอยู่ในสามโลกก็เพราะว่า ถ้าเองทำดีเองก็ไปสวรรค์ดีขนาดไหนขนาดดีที่นี่ ยังไม่เที่ยงเลยยังต้องไปไปอยู่หมดหมดบุญแล้วก็ต้องลงมาเกิดอยู่ดีขนาดสวรรค์ชั้นไหนชั้นไหนก็ตามทีเหอะเองก็ไม่เองก็ต้องเกิดอยู่ดีเพราะว่าไงเพราะมันเป็นสมยังเป็นสมมติมันยังเป็นโลกสมมติอยู่ นี่นี่นี่จิตใจดวงนี้แหละใจอวิชชาใจกิเลสใจมารนี่แหละ แต่พอเออมึงทำชั่วล่ะบ่ะนี่ พอมึงทำชั่วมึงทำผิดล่ะไปไหนอ่ะ ไปอบายภูมิทั้งสี่ แล้วอบายภูมิคืออะไรบ่ะนี่เอาก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเอ่อ ไปเป็นตอนมหาบาเวจีก็หมุนอยู่แค่นี้นี่นี่คือใครล่ะคือใจ คือใจธรรมชาติตัวนี้มันพาไป แล้วอีกทางเกิดไหนอ่ะเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์อีกอันหนึ่งแล้วทีนี้เกิดเป็นมนุษย์อีกแหละถ้าถ้าไม่ใฝ่ฟ้าหาธรรมทั้งทั้งที่พระธรรมมี ถ้าพระธรรมจักร ยุคนี้ปัจจุบันนี้ ศาสนานี้พระพุทธเจ้าพระองค์นี้องค์ที่สี่นี้ มีอายุห้าพันปีห้าพันปีก็ยังมนุษย์ก็เกิดตั้งห้าพันปีนี่ ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังเห็นมนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมที่เป็นคนดีที่เป็นผู้อยู่ในฝ่ายทางธรรมก็ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก แทบจะไม่แทบจะไม่มีคนมาดำเนิน แม้แต่พระพุทธบริษัทก็ล่อยหลอ พ่อแม่ครูอาจารย์ที่บรรลุธรรมสว่าง แจ้งก็ ก็ ล่วงลับจากพวกเราไป แล้วทีนี้พวกเราก็เหลือแต่งูปลาปลาพวกเราเหลือแต่ไขว่คว้ากัน ไม่รู้จะจะคว้าอะไรกันคว้าแต่สิ่งสมมติอยู่นี่ มันก็เลย ดึงเลยเป็น ปัญหาให้มนุษย์ ไม่หมดไปจากโลก แต่ถ้าไม่หมดไปจากโลก แต่ถ้า อยู่กันแบบอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ไม่เบียดเบียนอยู่อย่างมีความสุขก็คงดีหรอกแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่ามนุษย์ก็คือบัวสีเหลาเพราะฉะนั้นจะไปหวัง ไอ้ความสุขเสมอกันในโลกใบนี้เป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นบัวสีเหลาทรงตรัสอะไรไว้ต้องเป็นอย่างนั้น ทีนี้แม่จะย้อนมาเรื่องที่ว่า สงสัยเรื่องใจมาจากไหนก็ก็บอกว่าใจมันเกิดจากธรรมชาติใจเกิดด้วยด้วย อนุกาศของโลก ใจเป็น เอ่อ พลังงานอย่างหนึ่งของโลกแล้วพอมันจับจองเป็นจิตดวงของเราแล้วมันก็จะเป็นของเราตลอดไป เพียงแต่เปลี่ยน ชื่อเสียงแล้วก็ก้อนธาตุใหม่เท่านั้นเองถ้าหมดถ้าก้อนธาตุหมดอายุไข หมดอายุไขร้อยปีเป็นเกณฑ์พอมาเกิดใหม่ก็เป็นเป็นคนใหม่แต่จิตดวงเก่า แต่มันมันไม่ให้เขาไม่ให้เราจำได้ทำไมเขาถึงไม่ให้เราจำได้ก็เพราะเป็นธรรมชาติอีกนะ ไม่จำไม่ได้ว่าชาติก่อนกูเป็นใครชาตินู้นเป็นใครจำไม่ได้เขาไม่ให้จำได้เขาไม่ให้จำได้ก็มีมีเหตุผลถ้าจำได้ก็ มั่วละทีนี้รุ่งละทีนี้ เออเดี๋ยวก็วิ่งไปหาพ่อเดี๋ยววิ่งไปหาสามีเดี๋ยววิ่งไปหาภรรยาทั้งทั้งที่เพิ่งเกิดพอรู้เรื่องก็จะไปหาพ่อหาสามีหาภรรยานี่แหละธรรมชาติมันถึงไม่ให้เรารู้จำจำได้ว่าเราเคยเกิดเป็นใครเกิดที่ไหนเกิดเมื่อไหร่เกิดกี่ภพกี่ชาติธรรมชาติไม่ให้เราจำได้ นี่เหตุเหตุนี้แหละพระพุทธองค์ถึงได้ว่าเมตตาไปหมดไม่มีใครเป็นใครก็เพราะว่าจิตมันมันเวียนว่ายตายเกิด จนกระทั่งนับไม่ได้แล้วก็เคยเป็นพี่เป็นน้องกันก็จำไม่ได้มันไม่ให้จำเพราะธรรมชาติเป็นกฎของมัน เนี่ยกำลังพูดเรื่องใจธรรมชาติก็ยังไม่ลงตัว พยายามจะให้ลงตัวให้เชื่อว่าธรรมชาตินะคะแม่ก็เลยมาสมทบเข้าเรื่องว่าคำว่าธรรมชาติเนี่ยก็คือแม่ถือว่าพลังคำว่าพลังแม่กำลังจะพูดเอาอุปมาอุปไมยเหมือนเหมือนเห็ดนะคะเห็ดที่เรากินกินกันเนี่ยที่เราธรรมชาติเรา เรา เห็ดกินเห็ดโดยที่ไม่ต้องปลูกอ่ะเขาเรียกว่าเห็ดเกิดเองอ่ะนะในเมื่อเห็ดเกิดเอง ก็มันเกิดจากพลังของของธรรมชาติอนุกาศของธรรมชาติแล้วก็ พลังอย่างหนึ่งของธรรมชาติ มันหมักหมม มันจะเกิดในที่ชุ่มชื้น ในที่ที่ร่ม ในที่ที่อากาศหมักหมมไม่ไม่ไม่ให้มีแสงแดดเข้า แล้วก็ แม้กระทั่งธาตุน้ำกับธาตุดิน ธาตุน้ำมันก็อาศัย น้ำหมอก เขาเรียกว่าหมอกใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่ว่ามันมีซึมๆตอนเช้านะคะ มันอาศัยธาตุน้ำแบบนั้น ส่วนธาตุดินมันก็จบ ดินนั่นแหละมันมันหมักหมม มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นดินผ่าน แสงแดด มันก็เลย แล้วก็อากาศตรงนั้นมันเลยชื้น มันเลยเป็น เอ่อ เชื้อเกาะเชื้อเกาะเชื้อไปเชื้อมา รวมทั้งจิตรวมทั้งน้ำน้ำหมอก มันก็เลยเป็นตัวตัวเห็ด พอเป็นตัวเห็ดตัวเห็ดถ้าเราไม่ไปเก็บมากิน มันก็บานบาน แล้วพอเราไม่เก็บมากิน มันก็บะ ไอ้ดอกบานมันก็หล่นหล่นหล่นร่วงร่วงสุดท้าย บาน ไอ้ดอกมันอะบานที่ร่วงจนหมด มันก็เหลือตอ พอเหลือตอ ตอนั้นก็ ก็ค่อยๆก่อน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 จมสู่ธาตุดินอย่างเก่า ถามว่ามันไปไหน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไหม เป็นนี่คือเห็ด เกิดจากธรรมชาติ รวมตัวกันจนเป็นเห็ด แต่เห็ดก็คืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่ธาตุดินไม่ได้ไปไหนเลย นี่ถ้าไม่เก็บมากินเป็นแบบนั้น ททีนี้ ปีต่อไปมันก็เป็นอีกจ้ะไปเก็บเถอะมีเห็ดกินตรงนั้นกินได้ทั้งปี แต่อย่าเปิดเปิดแสงแดดเข้าไปให้มัน ตรงนั้นก็ให้มันหมักหมมเหมือนเดิม นี่คือตัวอย่างยกให้ดูว่าจิตมาจากธรรมชาติ ไปอุปมาอุปไมยให้เห็นเห็ด เพื่อจะให้ลงใจว่าใจมาจากธรรมชาติ เดี๋ยวจะไม่ลงใจนะคะ ก็เลยต้องบอกอย่างนี้ล่ะค่ะ เพราะแม่ก็ค้นเจอแบบนี้ล่ะค่ะ ว่า ว่า เราถึงต้องทำลายธรรมชาติ พระพุทธเจ้าถึงมาค้นเจอว่าเราต้องทำลายธรรมชาติ ถึง เราจะไม่ให้เหตุตรงนั้นเกิด เราต้องเปิด เปิดตรงนั้นออก อย่าให้มันหมักหมม อย่าให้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 แสงแดดเข้าเผาผลาญ ค่ะ ให้โล่ง ให้มีอากาศสาม สามอย่าง ทั้งแดด ทั้งฝน ทั้งลม ทั้งพื้นที่แปะไอ ธรรมชาติของเขาให้มี มี มีแดด มีฝน ครบ ครบวงจร มันถึงจะ ไม่เป็นเหตุอีก ทีนี้มาเรื่องของใจนี่ เราก็จะทำลายไม่ให้มันเกิดอีก นี่แหละปะนี่ เราถึงต้องขัด ขัดใจ ฝืนใจ อย่าตามใจใจ ทีนี้มามาวกเข้าว่า เราเมื่อกี้เราไม่ให้เหตุเกิดก็เราต้องไปเปิด เปิดให้ให้ตรงนั้น อย่าให้มันล่ม อย่าให้มันหมักหมม ให้มันสว่าง ให้มีแสงแดดเข้า นี่พอใจเราเหมือนกัน เราก็เปิดเอาธรรมะเข้ามาสอนใจ เพราะธรรมะเป็นของที่พระพุทธองค์มาค้นพบ อ่า เป็น เป็น ถ้าไม่งั้นพระองค์จะ พระองค์ก็มีร้อนพระทัยนั่นแหละ แล้วก็ทุกทุกพระทัยนั่นแหละ ว่า ทำไมมนุษย์ถึงทุกข์ขนาดนี้ ทำไมมนุษย์การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยไม่เกิดไม่แก่ไม่ไม่ตายมีไหมเนี่ย ถ้าไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายมีไหมพระองค์ก็ต้องออกมาค้นหา มาค้นหาก็ตรงหกปีก็เจอนั่นไงล่ะ เนี่ย เจอก็เจอที่รู้แล้วว่าเกิดเพราะอะไร แก่เพราะอะไร ตายเพราะอะไรก็รู้หมดแล้ว ก็ถึงมาสอนพวกเรา เพราะเรา เฮ้ยนี่มันเกิดมันแก่มันเกิดมันตายมันทรมานมันทุกข์มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่เรื่องมันไม่ใช่ความสุข สุขก็ไม่นาน ทุกข์ก็เข้ามา สุขสุขทุกข์ทุกข์แล้วก็ เสวยชีวิต มีชีวิตอยู่ไม่เท่าไหร่ก็ต้องตายอีกแล้ว ไม่อยากตายก็ต้องตาย พลัดพรากก็เสียใจ พลัดพรากก็เศร้าใจ เกิดก็ดีใจ เอ่อ เสร็จแล้วก็ไม่ทันไรก็ได้เวลาต้องตาย สรุปแล้วก็ตายตายเกิดเกิด ทีนี้เมื่อมันเป็นแบบนี้ พระองค์มาค้นเจอว่าไม่ตายไม่เกิดได้ เหนือเกิดเหนือตาย แต่ต้องทำตามที่พระองค์ค้นเจอเท่านั้นแหละ อันนี้เราก็คุยกันมาแล้วนี่ว่าพระองค์ค้นเจออะไร เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องทำลายธรรมชาติ ให้ ธรรมชาติที่ว่านี่คือทำลายใจ ก็คือขัดใจไม่ให้ใจ ไม่ให้ใจมีอุปทานทุกกรณี ไม่ให้อุปทานที่ว่านี่ก็อย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงอย่าทิฏฐิอย่ามานะอย่าอัตตาตัวตน อย่าหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัส ระหว่างบุรุษและสตรี เอ่อสัมผัสแห่งกามราคะ หรือหรือตัณหา ความทะเยอทะยานอยาก พวกนี้เป็นเป็นเชื้อของการเกิดหมดเลย มันอยู่ที่ใจหมดเลย มันหมักหมม มันไม่ได้เอาธรรมเข้ามาเผา นะเมื่อกี้เห็ดเนี่ยเราเอาอากาศเข้ามาเผา แต่หัวใจนี่ต้องเอาเอาธรรมเข้ามาเผา ดังนั้นต้องเผาผลาญกิเลสด้วยตบะธรรม ท่านถึงเรียกว่าตบะธรรม ค่ะ ก็คือพระองค์ก็บอกบอกมาหมดแล้วนี่ ว่าเริ่มจาก ทานศีล แล้วก็ภาวนา แล้วเดินเดินตั้งสติเดินปัญญา เผาผลาญความคิดที่เป็นไฟ โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน นี่เราเรากำลังเผาแล้วนะ เหมือนเราเปิดอ่าไม่ให้ให้เหตุเกิดตรงนั้นอีก ไม่ให้มันเกิดอีกแล้ว เราไปเปิดตรงนั้นให้สว่างโล่ให้แดดเผา อันนี้เหมือนกัน เราก็เปิดเอาธรรมะเข้ามาสอนจิตสอนใจ เราเอามาขัดจิตขัดใจ ถึงว่าพระองค์ช่วยเราไม่ได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติ เราต้องเราต้องเปิดขัดเอาเอง ทำเอาเอง ท่านบอกวิธีเรา เพราะนั้นเพราะมันเป็นธรรมชาติอ่ะไม่ไม่มีใครทำลายธรรมชาติได้พระองค์ก็ทำลายไม่ได้เพราะอะไรก็พระองค์ห้ามฝนไม่ได้ห้ามแดดไม่ได้ห้ามลมไม่ได้ห้ามกลางคืนกลางวันไม่ได้เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงมาห้ามใจพวกเราไม่ได้เพราะใจมาจากธรรมชาติ นี่ เพราะฉะนั้นก็ก็เริ่มต้นอย่างที่บอกก็ก็จะเข้าถึงจุดสุดท้าย แล้วนะก็คือพระองค์มาถึงตรงนี้แล้วตรงที่ว่าตรงต้องทำใจ ขัดใจอย่าตามใจใจทีนี้เราก็จะได้ใจใหม่ ใจตัวนี้มันก็ยังเป็นเราอยู่มันยังเป็นดวงจิตดวงใจเราอยู่ดวงวิญญาณเราอยู่แต่แต่มันมาเกิดแต่ละครั้งมันเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนรูปร่างแต่ขณะเดียวมันก็เป็นใจเราใจเก่าเรานั่นแหละ ทีนี้เราจะช่วยใจแล้วทีนี้ ก็เลยต้องต้องขัดใจทุกกรณี ทานทุกอย่างที่ขวางหน้าคือให้อภัยเป็นทานไม่ใช่ทานข้าวหนมนมเนยหรอกทานทุกอย่างที่เป็นที่ที่คนขอทานไม่ได้คือให้อภัยเป็นทาน แม้กระทั่งคนขอทาน มันมาปามาสยังต้องให้อภัย พวกต่ำต้อยด้อยตระกูลพวก ที่ ไอ้ ที่ไม่ที่อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะเอาก็ต่ำต้อยแล้วพวกด้อยปัญญานั่นแหละ มันกล้าล่วงเกินยังต้องให้อภัยเลยค่ะไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ทำลายธรรมชาติไม่ได้ ให้อภัยจ้ะแล้วก็เป็นผู้ให้จ้ะให้ที่ให้ได้ ให้อย่างเดียวอย่าเป็นผู้รับถ้ารับก็รับแต่พอประมาณที่ไม่เป็นหนี้ เงี้ยที่มีที่เขาให้ด้วยด้วยศรัทธาด้วยน้ำใจด้วยความจริงใจ ถึงถึงถึงรับมาก็ต้องเอาแค่แค่พออาศัย เดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวจะจะเป็นหนี้งั้นพระถึงต้องบิณฑบาต ฉันตามมีตามได้ตามที่เขาทาน เพราะพวกเราก็ต้องทำตัวแบบนั้นเหมือนกันไม่ใช่ให้เฉพาะทำพระทำนะเพราะเราอยากหยุดเราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน เราก็ต้องทำ เป็นผู้ไม่รับ ถ้ารับก็ต้อง ปฏิเสธให้ได้สามวาระเขายังให้อยู่เขายังพยายามอยู่เขาสุดความสามารถอยู่ ก็รับแต่ก็ต้องใช้ปัญญารับ ก็คือรับแล้วก็ เอาพอประมาณแล้วก็ ส่งคืนให้ให้เขาไป จ่ายต่อหรือเอาไปอาศัยเหมือนเราได้อาศัยบริโภค อย่างกเก็บเอาไว้หมด เพื่ออะไร เพื่อเพื่อชำระจิตนั่นเองเพื่อชำระใจนั่นเองเพื่อฆ่าเพื่อฆ่าเชื้ออวิชชานั่นเองถ้าเราเอาไว้มันก็เท่ากับสงเคราะห์ว่าเราไม่ฆ่าเชื้อแล้วนี่แหละค่ะพระพุทธเจ้าถึงได้ว่าให้ฉันมื้อต่อมื้อ ฉันมื้อต่อมื้อบิณฑบาตแล้ว เก็บจบเลยวันนี้พรุ่งนี้ว่าใหม่ไม่ใช่ว่าเออพรุ่งนี้เดี๋ยวบิณฑบาตไม่ได้เก็บไว้หน่อยท่านถึงไม่ให้เก็บของไงลูกศิษย์ท่านท่านไม่ให้เก็บของเลยไม่ให้เก็บเอ่อ สะสมอาหารเลย ถ้าสะสมได้ก็ยัง อยู่อยู่เจ็ดวัน บางอย่าง น้ำอ้อยน้ำตาล กาแฟกาแฟอะไรที่พอฉันได้ ไม่ผิดศีลยังให้เก็บแค่เจ็ดวันเกินเจ็ดวันก็ไม่ได้อีกมันมีเหตุผลแม่ค้นหมดละค่ะ เหตุผลคือว่า ถ้าเก็บไว้จิตมันคล่อง จิตมันไปไปแบกจิตมันไปเป็นเจ้าของจิตมันไปรับรู้ จิตมันเป็นภาระ มันยังว่ามันมีของมันไปดูแลนั่นแหละเอาจิตมันไปดูแล ละเอียดขนาดนั้นนะถึงจะถึงจะฆ่าเชื้อของธรรมชาติได้ทีนี้นี่ไปพูดถึงเรื่องว่า กำลังดำเนินว่า ท่านให้เราฆ่าท่านให้เรา เอาชนะ ธรรมชาติท่านให้เราทำลายธรรมชาติ เนี่ย เราต้องทำลายของเราเองแต่ท่านก็บอกเราแล้วเมื่อกี้แม่พูดถึงวิธีทำลาย ขั้นต้นก็ ศีลให้บริสุทธิ์นะเนี่ยศีลกี่ข้อกี่ข้อก็ไม่ว่ากันเนี่ยแล้วก็ทานให้ทานนะทานทานเท่าที่ทานได้ปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาเพื่อทำทานให้กับจิตใจเรานี่แหละแล้วก็เผื่อแผ่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์บูชาพ่อแม่ครูอาจารย์เผื่อแผ่ให้ ลูกหลานแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนี่นี่เราเราปฏิบัติบูชานะเนี่ยแต่ถ้าเรา อามิตรบูชาเราก็กรวดน้ำทำบุญได้เช่นกันถ้าเรามีกำลังก็ทำทั้งทานอามิตรบูชาทำทั้งทานปฏิบัติบูชา ถ้าเรามีกำลังทำได้ทั้งสองอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านถึงได้ทำทานท่านถึงได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ท่านถึงช่วยช่วยอย่างหลวงตาท่านออกช่วยชาตินั่นแหละจ้ะนั่นแหละท่านทำทานกับมนุษย์ทั้งโลกแล้วจ้ะตัวท่านเองท่านไม่เอาแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวจ้ะ นั่นนั่นท่านทำทานแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราทานแบมือเลยค่ะเราไม่เราไม่เอาอะไรเราเพราะเราจะออกเราจะเผาผลาญธรรมชาติไงคะเราจะฆ่าเชื้อธรรมชาติไงคะเราจะหนีธรรมชาติไงคะเพราะว่าใจมันคือธรรมชาติไหมเราจะอยู่กับมันทำไมล่ะเพราะว่าใจมันมันไม่สิ้นกับการเกิดอะใจอวิชชาใจกิเลสใจมารอะใจธรรมชาติอะ มันตราบใดที่เราไม่เผาผลาญมันจะมันจะเกิดอะ ทีนี้ก็มาพูดต่ออีกวกไปเวียนมาหน่อยนะ เออก็ทีนี้ก็เรื่องว่า ศีลแล้วก็เรื่องทาน แล้วก็ภาวนา ภาวนาท่านก็สอนเราแล้วนี่นะเออว่าให้เราภาวนาอะไร ให้ให้เรา พิจารณาเดินปัญญาให้ให้รู้ความจริงว่าตัวเราใช่เราใช่เราไหม ตัวเราเหรอมีเราด้วยเหรอท่านให้ท่านถึงบอกว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะเนี่ยแล้วมันมันพ่อแม่ให้มานะแล้วขันธ์ห้าตัวนี้แหละที่มันมาปฏิสนธิ ไอตัวที่มันธรรมชาตินี่แหละที่มันไม่เคยตายนี่แหละที่มันเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละมันมาปฏิสนธิพ่อแม่ให้ก้อนธาตุแล้วมันก็มาปฏิสนธิมันก็เข้าไปอยู่จนว่าจนได้เก้าเดือนมันก็ออกมาเนี่ยมันก็เวียนอยู่ในก้อนธาตุนี่แหละ ก้อนเล็กๆนี่แหละเป็นทารกนี่แหละเป็นเบบี้นี่แหละแต่ต่อไปมันก็เจริญเติบโตต่อไปมันก็สร้างสร้างลูกสร้างหลานสร้างทาทายาทสืบกันมาไม่มีสิ้นสุดนี่คือธรรมชาติธรรมชาติไม่มีอะไรสิ้นสุด เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ว่าเคยเปิดเปรียบต้นกล้วยแล้วมันเคยสิ้นสุดก็เหมือนกันจิตจิตดวงนี้ก็ไม่มีการสิ้นสุดตราบใดที่ไม่ทำลาย ทีนี้วิธีทำลายท่านเราก็ดำเนินตามท่านอีกละทีนี้ ก็คือเมื่อกี้ ศีลแล้วนะทานแล้วนะภาวนานะก็ภาวนาให้รู้เรื่องตัวตนนั่นแหละว่าไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะแล้วก็ให้ให้มันรู้แจ้งให้ใจมันเข้าใจให้ใจใจธรรมชาติเนี่ยมันรู้เรื่องพอใจธรรมชาติมันรู้เรื่องมันก็จะปล่อยจะวางมันก็จะสละมันเองโดยธรรมชาติด้วยเนี่ยมันเข้าใจเพราะพอพอดี มีกฎส่วนหนึ่งฝ่ายบุญที่เรามีสร้างสมมามันทำให้เราเข้าใจเข้าใจ ในคำสอน แต่เราต้องดำเนินถ้าไม่ดำเนินก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ดังนั้นต้นดำเนินมาก็ เดินวิปัสสนาท่านเรียกวิปัสสนา ก็กำหนดดูให้เห็นความจริงว่าร่างกายนี้เป็นธาตุจริงๆแล้วพอพอเราพิจารณาเรื่องนี้แต่เราพวกเรามีหลักนี่นะมีหลัก พ่อแม่อาจารย์ได้หลักนะ มันก็เร็วสิทีนี้แล้วก็มันก็ได้ประโยชน์ได้ผลเพราะท่านได้ผลมาท่านก็มาสอนพวกเราท่านถึงได้บอกว่าวิธีเห็นร่างกายเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแล้วให้มันปล่อยได้วางได้สละได้ละได้คือเราต้องแยกแยกให้มันเห็นใจเนี่ยใจอวิชชาใจกิเลสใจธรรมชาติเนี่ยเราต้องดึงหนังดึงเนื้อดึงกระดูกแยกตับแยกไตแยกไส้แยกพุงแยกขี้คายให้มันเห็นว่านี่นี่หนังนะนี่เนื้อนะนี่กระดูกนะนี่เครื่องในนะสรุปแล้วนี่กระดูกนะนี่นี่นี่ รู้ไหมน้องไนท์ยังมาสอนเลยมีคนถามเหมือนกันว่าเออทำไงพวกเราถึงจะเออไม่ไม่ยินดีในเออพอดีแม่ก็เปิดเจอนะแม่ขอเอานี้มาแทรกให้ลูกหลานฟังนะเออ เปิดเจอแม่ก็พอดีมันนึกได้มาสมทบขนาดน้องไนท์พระพุทธเจ้ายังสั่งให้มาพูดแบบนี้ละพูดแบบไหนรู้ไหมพูดว่ามีคนถามว่าทำยังไง คนถึง หลงไหลในรูปนะเพราะทำไมคนถึงหลงไหลในรูป รูปหล่อรูปถ้าผู้หญิงก็สวยทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ แล้วทำยังไงถึงจะไม่ให้หลงนี่คำถามดินี่ทำไมจะไม่ให้หลงทำไมจะไม่ให้ยึดกับความหล่อกับความสวยและน้องไนท์ที่เป็นตัวแทนพระพุทธองค์ที่ลงมาเมตตาพวกเราเนี่ยท่านท่านตอบว่า ฉายฉายเอ็กซเรย์ฉายอ่าเหมือนเหมือนโรคเหมือนเราไปหาหมอแล้วเอ็กซเรย์เห็นกระดูกแต่ความที่นั่นน้องไนท์เขาไม่รู้จักว่า <laughs> ไม่ไม่ไม่ยัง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 เรียกภาษามนุษย์ยังไม่ได้เพราะเขายังเด็กอยู่แล้วภาษาของท่านท่านบอกว่าเหมือนกับท่านจะบอกให้จิตนั่นแหละกำหนดลงไป ส่องลงไปแต่แต่ท่านพูดว่า เหมือนฉายเอ็กซเรย์ จ้ะ ทีนี้เราจะเห็นกระดูกเนี่ย พอเห็นกระดูกแล้วก็จะมีเนื้อสองชั้น เนี่ยก็เท่ากับมันขนาดพระพุทธเจ้ายังสอนเลยว่าให้เห็นร่างกายเป็นกระดูกเป็นเนื้อเป็นตับไตไส้พุงเป็นเนื้อสองชั้นนี่หมายถึงอะไรรู้ไหมหมายถึงว่าชั้นแรกก็เป็นหนังแล้วเนื้อก็เนื้อก็เอ่ออยู่กับหนังแล้วก็เนื้อติดกับกระดูกอีกอีกชั้นหนึ่งไงล่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นภาษาหมอแล้วหมอบอกว่าเนื้อเราเนี่ยเจ็ดชั้นนะ แต่แต่นี่อันนี้พวกหมอเรียนมาแต่ว่าวันนี้เห็นน้องไนท์พูดว่าเออเอ่อ อ่าเนื้อสองชั้น เห็นชัดไหมทีนี้ว่ากรรมฐานที่พ่อแม่ครูอาจารย์น่ะสอนว่าให้แยกชิ้นส่วนแยกเนื้อหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอันนี้แม่ไปยื่นไปยืมของน้องไนท์มาผสมมายืนยันว่าขอให้พิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแบบพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านมีอุบายแล้วเราจะได้เร็วแล้วเราจะปล่อยได้เร็วแล้วเราจะวางได้เร็วแล้วเราจะสละได้เร็วแล้วเราจะ พ้นได้เร็วแล้วเราใจเราจะได้วางเร็วไม่งั้นมันไม่วาง